ใต้รับมือฝนตกหนักบางแห่งวันสุดท้าย ไทยตอนบนอากาศหนาวเย็นเยือกต่ออีกสามวัน อิทธิพลมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ลมหนาวพัดโชยตลอดทั้งวัน ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นเยือก ลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน ส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา กระบี่ ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เตรียมรับมือกับสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน และติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด